เอาเลยครับผมสวัสดีชาวเกม Minecraft ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TAO-STARK GAMER นะครับก็วันนี้ผมจะมารีวิว Addon Minecraft Pocket Edition หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่าสำหรับ Addon นี้ครับบอกเลยจัดว่าเด็ดนะครับผมนะฮะก็เป็น Addon ทางด้านของ Lucky Block นะครับนะ Lucky นะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ my god นะครับนะ Lucky Block นี้บอกเลยถ้าเล่นในโหมด Survival นะคุณจะเจอเอ่อตามพื้นดินนี่แหละนะครับน่ามันมันคืออะไรวะเปิดดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรวะคืออะไรวะทำไมไม่เปิดเฮ้ยเออโอ้เยี่ยมครับโอ้โหเป็นอ่า redstone ครับอือสุดยอดครับคือทำไมเราต้องเจออ่า lucky block ตามพื้นดินด้วยนะครับอ่ามันคืออะไรมันคืออีหยังบอมันคือเจ้าพริกนั่นเองนะครับนะถ้าคุณเจอหมูนะครับก็หมูก็ได้ทำการแทนเป็น Lucky Block นะครับ Lucky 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 Block นะครับนะอุ้ยเฮ้ยไอ้บ้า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 กูไม่ต้องการมึงนะครับนะอ่านี่จะเป็นอะไรจะเป็นอะไรโอ้คนแก่ครับมีหลายสีเลยนะครับนะสุดยอดมากครับผมสุดยอดมากมีอะไรบ้างโอ้โหอันนี้เป็นอ่าของกากมาก <laughs> เป็นของที่กากโอ้โหเจออีกแล้ว creeper ว้ายเดี๋ยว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 อันนี้ดวงสวยมากถ้าเจอแบบนี้นะเออเฮ้ยโอ้โหติดกันเลยคือแบบถ้าเราเอาไปเล่นกับเพื่อนนี่แบบว่าดีมากอ่ะเออนะครับแม่งคือหมูกลายเป็น lucky block เออแม่งโคตรเจ๋งนะครับอันนี้ก็จะเป็นอ่าพวกดาบทองขวานทองจอบทองนะครับอ๋ออันนี้เป็นแกะมาเลยเป็นตัวเลยเออโอ้โหสุดยอดครับอือหือสุดยอดเลยได้ diamond ได้เหล็กได้ทองครับผมนะโอ้โห เอ็น พี ซี โอ้โห lucky block สุดยอดอือหือชุดเกราะดาบเหล็กอือหือสุดยอดครับเฟี้ยวมากโอ้โหขวานทองหัวโอ้โหอันนี้อันตรายมากครับผมระเบิด <laughs> คือตายเลยนะถ้าเราเอ่อแบบว่าเอาไปเล่นในโซเวโวเนี่ยตายทันทีครับอันนี้เป็นอ่าของเกียนคือมันมีบอส Wither ด้วยเว้ยมันมีบอส Wither ด้วยนะเว้ยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมีอะไรที่แบบว่าเด่นเด่นบ้างแหละเดี๋ยวอ่าปึ๊บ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 อ่าแล้วก็โอเคจุ๊บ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 โอ้โหเอาเฮ้ยไปไหนวะดูที่ว่าจะได้อะไรบ้างของซ้ำทั้งนั้นเลยใช่ไหมนะครับอ่าให้เต็มเลยโอเค อุ้ยเอาเอาไปไหนแล้ววะนะเอ้ยเอ้ย <laughs> โอเคโอ้ยแกะอีกแล้วแกะอีกแล้วอันนี้เป็นไรโอ้ชิบหายแกะอีกแล้ว อันนี้อะไรเอาไม่ได้อะไรเลยเฮ้ยบักแล้วเริ่มบักแล้วเริ่มบักแล้วโอ้โห ได้ ทองแล้วก็เหล็กเพชรเอ่อแล้วก็เอ่ออะไรว่ามรกต เออนะครับแม่งโคตรเจ๋งนะครับอืม เจ๋งนะครับก็ลองไปเล่นกันดู อันนี้ได้อะไรวะอันนี้ได้อะไรเอาใหม่เอาใหม่ลองสุ่มว่าจะได้อะไรแบบใหม่ๆมั้งไหม อืมมันมีของเยอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหบางทีไม่ได้ไอชิบหายใจร้ายสัสสัสเลย นะครับก็ ก็สำหรับอ่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อกำลังใจดีๆให้แก่ผมนั่นเองนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันเล่นได้นะครับนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีบอส Wither ด้วยเว้ยนะครับมือนะครับมัน add-on มันบอกมา อุ้ย มันอยู่ไหนวะอืม โอเคก็ลองไปสุ่มกันดูไม่ได้โม้จริงๆนะครับผมมันมีจริงๆมันมีจริงๆเลยจริงๆเลยจริงๆเลยอือหือหรือว่ากูอ่านผิดวะเนี่ย เออโอ้โห โอ้โห อันนี้มันสุดยอดมากเลยอันเนี้ยเออนะครับเออไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผม <laughs> สุดยอดเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวบอกเลยเฟี้ยวเฟี้ยวนะครับอืม ไปละไปละไปยังไปยังไปไปก็ไปไปก็ไป
Summer.